มาครับผมวันนี้กับ mage อย่างอิกกี้นะครับผมเป็นสุดยอด mage เลนกลางที่อยู่ในระดับ S tier เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ครับผม สำหรับอิกกี้นะครับก็เป็น mage ที่เก่งมากเล่นง่ายด้วยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นสุดยอดตัวในเขาเรียกว่าอะไรดีใน rank แล้วก็ในแข่งเลยมั้งเพราะว่าอย่างในแข่งนี่คือเป็นตัวแบบโหเขาถึงขั้นแบนกันเลยนะในแข่งเท่าที่ผมดูแข่งมานะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะ แต่ตอนนี้เหมือน meta เปลี่ยนหน่อยๆตั้งแต่พวกแท่น warp มาหรือว่าลิเลียนาก็ buff มาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดูอ่อนๆลงนิดนึง อิกกี้ก็เนี่ยครับข้อดีของมันเลยก็คือเนี่ยเราเคลียร์ creep เร็วมากเห็นไหมของเราหมดกองแล้วของเขายังเหลือ3ตัวอยู่เลยแล้วคราวนี้เราก็สามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกไปไหนต่อนะ อย่างตานี้เหมือนเขามาลึกผมก็พยายามเอาเขาเจ็บให้ได้มากที่สุดโอ้ยลิเลียไม่ใช่ ลอเลี้ยวนะลอเลี้ยวคือกระโดดใส่เลยนะเล่นแบบดุมากผมตกใจเลยนะเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าเขาจะกล้าโดดใส่อ้าวทีมเราได้ first blood สวย โอเค เราได้นกเล็กด้วยอุ้ยเพื่อน อย่างนี้ เดี๋ยวผมปาไม่โดนเมื่อกี้ถ้าปาโดนมันจะปาต่อได้ โอเคโอเคกระสุนหมดเอ้ยเพื่อนใจเย็นโหอันนี้เพื่อนเล่นนานไปหน่อยนะแบบชะล่าใจไปหน่อย ผมพยายามปาช่วยแล้วนะเพื่อน <laughs> ผมพยายามปาช่วยแล้วอะ แต่ว่ามันเดือดเกินอ่ะใส่กันไม่พักเลย ก็อิกกี้เนี่ยมันจะออก item แบบว่าแรงไปเลยก็ได้นะหรือจะออกเป็น item กึ่งๆแบบว่าเน้น poke ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเล่นมาเป็น item แบบที่แบบว่าเซตแบบเซตมาตรฐานนะไม่ได้เป็นเซตแบบว่าเน้นแรงถ้าจะเป็นเซตแรงผมมีอีกเซตหนึ่งในใจ ใช่เดี๋ยววันหลังเล่นให้ดูแต่ว่าวันนี้จะเป็นเซตมาตรฐานที่เขาเล่นกันใน rank เลย ก็เป็นเซตอาโกนี่ปกติเลยแล้วก็ตอนนี้เจอลอเรียวก็คงต้องเอาตัดเลือด ประมาณนี้เลย เล่น mage เลนกลางก็เล่นกับ roam นะพยายามเดินด้วยกันเล่นด้วยกันมันก็จะง่ายหน่อยแบบเพื่อน gank ไหนเราก็ไป gank กับเพื่อนมันจะได้แบบ มีประสิทธิภาพนะถ้าเราไป gank คนเดียวบางทีมันไม่เฉียบขาดพอ โอ้ย เต็มเต็มโอเค อันนี้ผมไม่ได้ดูเองอะ <laughs> มาเกิดมาใหม่ แต่เมื่อกี้เราได้มังกรอยู่นะเพื่อนเอามังกรได้แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็คเองอะ แบบรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาต้องมาจากฝั่งนั้นเราก็ยังเดินเข้าไปอีกตอนแรกว่าจะวิ่งไปโซนให้เพื่อนนั่นแหละแต่ว่าเรามาช้าไป โดนเลยนี่ก็เป็นผลเสียจากการที่เราตายนะมันก็จะไหลๆอย่างเงี้ยแหละ โอเคพยายามเอาลอเลี้ยวสวย ปลาหมึก ปลาหมึกยังไงเฮ้ยลิง อยากเอาปลาหมึกแต่ว่าไม่ได้นะ แบบมีอันติอยู่ปลาดัก เอาลิงไม่ยอมมา ไม่ <laughs> เป็นไรปลาดักเยอะเกินไป อันนี้ขอ creep เลยแล้วกัน เพื่อนมาเร็วเอา creep โอเค แบ่งเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยว carry ไม่รวย ก็จะออกเป็นอาโกนี่ก่อนแล้วผมก็อยากออกเป็นตัดเลือดนะ ตอนนี้ยังไงก็ต้องตัดเลือด มีลอเรียว มีลอเรียว มีล็อกซี่ โห ต้องตัดละ โอเค คราวนี้ หุยลอเรียวคือดุมาก โดดใส่รัวๆเลย คือไม่กลัวต้นไม้เลย จริงๆต้นไม้มันแอบสวนลอเรียวได้นิดนึงนะ ถ้าเกิดแบบ เล่นจังหวะที่ลอเรียวโดดแล้วต้นไม้ skill สวนเงี้ยมันสวนได้นะ โอเค นี่ปลาไล่ไปก่อน ลิงมา ปลาลิง ปลาลิง ลิงมา เพื่อนถอยไหม ผมพยายามปลาช่วยอยู่นะ ปลาช่วยอยู่ เพื่อนถอยไหม เพื่อนยังไง เพื่อนจะไม่ถอยจริงเหรอ <laughs> โอ้ เพื่อนเล่นนานไปเพื่อน เรียบร้อย ไม่เป็นไร ปลาอยู่ ปลาอยู่ โอ้ย skill หมดแล้ว ยังไง อัดเข้าไป เออ ได้อยู่ เยี่ยม คือเราพยายามใช้ ulti เปิดนะจะดีที่สุด เวลาใน teamfight เราแค่ ulti โดนลูกหนึ่งนี้ก็ carry หรือ mage ฝั่งนั้นก็เจ็บแล้ว แต่เป็นลอเรียวอาจจะไม่เจ็บมาก โอเค มา gank ล่างกับเพื่อนจังหวะนี้ยังไง เล็งก่อน โอเค เฮ้ยเขาโดดสวนเลย เฮ้ยเขาสวนเลยนะ เพื่อนระวัง โอเค อุ้ยมัน ตัดสินใจดีนะ ไบโอจังหวะนี้เหมือนเขารู้ว่า ยังไงก็ตายแล้วพยายามแบบว่าจะ trade ให้ได้ดีว่าแบบยังบังๆกันได้อยู่นิดนึงเมื่อกี้ โดนอีกนัดนึงน่าจะตายอ่ะ โอเค ข้อดีของอิกกี้ก็คือเคลียร์เร็วแล้วก็ไปเติมเร็วนะ พอเคลียร์เร็วเนี่ยเราก็ จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลาแบบเคลียร์ creep ช้า เล่นตัวที่ถ้าเราเล่นโซโล่นะผมแนะนำเลยอิกกี้เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีเลย เพราะมันเคลียร์ creep เร็วจริงๆ พอเคลียร์ creep เร็วเสร็จเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวดูนะ ขณะนี้ลอเรียวเขาได้คุมนะ เนี่ยผมเคลียร์ทีหลังนะเนี่ย เห็นไหมปั๊บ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  เดี๋ยวผมเซตของก่อน โอเค ตัดเลือด นี่ได้ค่าด้วย โอ้โห ไม่คิดว่าเพื่อนจะเอาถึงตายนะเมื่อกี้ ยังเซตของอยู่เลย <laughs> เนี่ยพอเราเคลียร์เลนเสร็จเนี่ย เราก็เดินมาทำอย่างอื่นได้ ปาไป ตุ้มไป ตุ้มตุ้มไป โอ้ ได้ค่าด้วย ไง คือสบายๆนะ พอเราเคลียร์เลนเสร็จ มันจะได้ตัดสินใจเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นตัวที่มันเคลียร์ creep เร็วเนี่ย มันมีประโยชน์จริงๆ ใครเล่น solo rank นี่ผมแนะนำเลย ตัวพวกเคลียร์ creep เร็วๆเนี่ย แบบมันทำให้เราแบบไปทำอย่างอื่นนะให้ปลาหมึกมา เนี่ย ถ้าเขาไม่ถึงตัวเราเราก็ใช้ท่าหนึ่งต่อไป แต่ถ้าเขาถึงตัวเราเราก็อย่าไปใกล้ แล้วก็ปา ulti แล้วก็ถอยเลยก็ได้ เนี่ย เฮ้ย เพื่อนดันออก เอ้า เวรกรรม พอแล้วเพื่อนพอแล้ว โอ้ ต้นไม้เราเลือดนักสู้นะ ใส่ยับยับเลย นี่สงสัยต้องเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep เคลียร์ creep ก่อน เน้นเคลียร์ creep นะ ยิ่งเคลียร์ creep เนี่ยทำให้เรารวยด้วย ยิ่งเรารวยเราก็ยิ่งปา ulti แรง พอได้ของเยอะๆนี้ยิ่งสบายเลยปึ๊บปึ๊บ โอเค ขอ ulti สักครั้งนึง โอเค อันนี้ ulti last นะ last shot แต่ว่า ก็อย่าพยายามทำเพื่อนจะโกรธ <laughs> พยายามปาเปิดไปมันจะทำให้ตัวเราทำดันเฮ้ย เห็นลิงแล้วแหละ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเข้า ผมไม่คิดว่าเขาจะกล้า สรุปเขากล้าเว้ย เฮ้ย กลับไปรีเลือดกัน กลับมาใหม่ ไปรีเลือดกลับมาละ โอเค เคลียร์ creep ไปเลย แล้วก็รอเดินกับเพื่อนเหมือนเดิม เพื่อนไปนู่นละ เรา ulti เลยนะ เราจะได้เห็นภาพมุมกว้างๆ โอเค อย่างนี้ไม่ได้เราก็ ulti แล้วก็ถอยไป skill เราไกลกว่านะ เขาไม่ค่อยมีตัวถึงเรานะ เขามีลิงตัวเดียวมั้งที่ถึงเรา ล็อกซี่ก็ไม่ถึงเราหรอก แล้วแต่จังหวะด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงอะแบบเราจะเห็นก่อนอยู่แล้ว ถ้าเป็นล็อกซี่เข้ามา มันไม่ได้แบบพุ่งมา wind walk มาเหมือนลิง นี่ก็ พยายามเคลียร์ creep ปาเคลียร์ creep ดีกว่า เพราะว่าเขาเยอะกว่าเรา ถ้าปาคนต่อตอนนี้น่าจะไม่ดี โอเค เนี่ยพอเคลียร์ creep เสร็จเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ เฮ้ย ต้นไม้เล่นอีกแล้ว เอาเหรอเพื่อน โอ้ยรอยเลี้ยวหลบได้หมดเลย โอ้ยลิงมาลิงมา โอเค ต้นไม้ไปเอารอเลี้ยวจนได้นะ ต้นไม้เอาอีกแล้ว ต้นไม้ใส่สุด ต้นไม้ค้ำแบบ ค้ำสามค้ำสี่แบบค้ำแบบ แต่ไม่มีใครไปเล่นกับต้นไม้เลยนะ ผมพยายามช่วยแล้วนะ แต่แบบผมกลัวลิงอะเมื่อกี้ ไม่อยากตายฟรีไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวมันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวผมเช็คหลังพุ่มให้ หลังพุ่มไม่มีอะไร ก็หน้าที่ของเรานะ พยายามเช็คพุ่มเช็คอะไรให้เพื่อนด้วย การโซนเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของเรานะของปัจจุบันนะผมว่า ไม่ใช่แบบว่าบางทีแบบเพื่อนเอา object กันแล้วเราไปยืนแบบ แอบอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยมันเสียพื้นที่ผมว่าเดี๋ยวโดนลาดด้วยไม่ใช่อะไร เราควรจะไปโซนให้เพื่อนดีที่สุด ตอนนี้ สถานการณ์ทรงๆนะเกมสูสีมาก ต้นไม้เอาอีกแล้ว รอดูเลย ต้นไม้เล่นแน่ๆ ต้นไม้เขาเล่นตลอด ยังไง ต้นไม้ตบผมเนียนติเล็งอยู่ โดนสองตัว โอเค อย่างนี้รอเลี้ยวเจ็บ รอเลี้ยวแข็ง ผมมีระเบิดอีกลูกหนึ่งโอ้โห ไม่โดน เนี่ยปาระเบิดยังปาไม่โดนบ้าบอ โอเค ได้แทงเข้ามาละ เหลือล็อกซี่ ล็อกซี่จับละโอเคหมด ผมพยายามปาช่วยอยู่ โอ้ไวโอมา ไวโอมา ยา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  โอเค ได้ไวโอด้วยเว้ย แต่ต้องถอยแล้วนะจังหวะนี้ โอ้ป่ากับออฟเรายังไม่มานะเมื่อกี้ แต่ว่าฝั่งนั้นเหมือนเขาจะมาหมดนะ ไม่เป็นไร เดินมาตัด creep ถึงตรงกลางเลยนะมาเราจะได้มีเลนเดินนะ ผมตัด creep เลย ตัด creep เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเติมเพื่อน เฮ้ย มันมา อ้าว เดินเข้ามาอย่างนี้ เนี่ยล็อกซี่ถึงตัวเรายากนะ ผมมองล็อกซี่แบบ มาถึงตัวเรายากอะ่ะ เราระวังแค่ลิงอะ่ะ ปาไวโอก่อน ขอไวโอไวโอเจ็บไวโอเจ็บ นี่ขนาดไม่ได้ออกของ damage แบบเต็มสูบมาเนี่ย ถ้าออกเป็นแบบ Boomstick ก่อน แล้วก็ออก Evil Secret แล้วก็ Diadem นะ ปาทีนี้ครึ่งหลอดอะคิกซี่ เอ้ย ไม่ใช่ไวโอเลตโดนทีเนี่ย ครึ่งหลอดอะ อันนี้แบบ เซตแบบเน้น fight ยาวๆ เน้นเผาอะไรเงี้ย เฮ้ย ลิงมา ลิงมา เห็นนะ เห็นลิง โฟกัสลิง โอเค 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 ลิงตาย โอเค ปลาหมึก ผลักมา ไม่มีอะไร เราฟรีนะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอาระเบิดไปกิน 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 เรื่อยๆ เรื่อยๆ ปลาหมึก ฉันไล่เธอ โอเค snipe สวยมาก ช็อตนี้ เนี่ยพอทีมเรามาครบแล้วไม่มีอะไรเลย สวยๆ สบายๆ ตัวเราฟรีจัดเลยนะ มันไม่ค่อยมีตัวถึงแผงหลังเรานะ แต่ฝั่งนั้นอะ มีลิงตัวเดียวที่จะล้วง แต่แบบลิงเขาก็ต้องเลือกว่าจะล้วงใครอะ มีทั้งเอลสุ มีทั้งเอรันดอร์ มีผมอีก ผมไม่โผล่ให้เขาล้วงอยู่แล้ว ผมรอเขาตีกันก่อน <laughs> เล่นแบบสไตล์ป๊อตป๊อตนะเคลียร์ creep ก่อน โอเค เล่นแบบสไตล์ป๊อตป๊อตนะ ให้เขาใส่กันก่อน แล้วเราก็ปา ulti <laughs> นี่แหละ มันง่ายตรงนี้แหละ แบบเราไม่ต้องคุยกับเพื่อนก็ได้นะ เราเล่นโซโล่ เราเล่นตัวเนี้ย คือง่ายนะ มันทำ damage อย่างเดียวนะ แต่มันไม่เฮ้ย ลิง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  โอเค เอาระเบิดไปกิน โอเค ลิงเจ็บ ขออยู่ครบเลย ใจเย็น เดี๋ยวผมปาอยู่ พอไม่มีลิงแล้วผมก็ไม่กลัวนะ อยากเล่นต่ออยู่นะ กลับก็ได้ เดี๋ยวรีเลือดก่อน เดี๋ยวมาใหม่ มาใส่กันต่อ ผมพยายามเล็ง ulti ให้โดน carry เขานะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน เพื่อนใส่กันละ แต่ว่าเราช่วยไปแล้วนะ ถือว่าเราปา ulti ไปแล้วได้ assist ด้วย โอเค ไวโอตายคนแรกอย่างนี้สบายใจละ ถือว่า mission เรา complete ละ มาเลย อันนี้ปาเล่นๆไป ตัวอะไรรอเลี้ยว โอ้รอเลี้ยวรอเลี้ยว โอ้ยปาไม่โดน โอเค mage ตาย carry ตาย โอ้ ได้ป้อมล่างอีก สบาย ป้อมกลางอีก โอเค โอเค ผม skill ฟรีนะ ตีป้อมเลย จบจบจบ โอเค ไม่มีใครถึงตัวเราเลยนะ มีโดนลิงจังหวะแรกไปแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ ปา skill ฟรีทั้งเกมเลย ก็เนี่ยแหละความง่ายของมันคือตัวนี้แหละ คือมันเคลียร์ creep เร็วแล้วมันก็เล่นง่าย แนะนำเลยใครอยากไต่ rank ก็ตัวนี้เลย สุดยอดเป็น mage สุดยอดจริงๆเล่นง่าย แต่ตอนนี้อาจจะไม่เก่งขนาดนั้นนะ อาจจะมีพวกลิเลียนาพวกอะไรอย่างงี้ที่มันดันขึ้นมา แต่ก็ยังเก่งอ่ะ ขอบคุณนะครับ